อาตมานั่งกรรมฐานใหม่ๆไม่อยากจะได้ยินอะไรมันกวนเรา เอาขี้ผึ้งมาอุดหูไว้ อุด นึกไปอยากให้ตาบอดมันจะดี มันเงียบอย่างนั้น เอาขี้ผึ้งมาอุดเดี๋ยวก็นั่งอยู่ในป่าเงียบเงียบ แต่มันเงียบแต่ป่าตรงนี้มันไม่เงียบมันวุ่น ก็เลยคิดไปไอ้คนหูหนวกคนตาบอดนั้นมันเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยก็คิดไปอย่างนี้ นี่ทำมารู้เรียกว่ามันไม่รู้อะไรว่ามันเป็นอะไรถึงทำหาอย่างนั้น อาตมาโง่มาแล้ว เดี๋ยวนี้มันก็ยังโง่ก็ยังไม่หมดเหมือนกันนะยังมีโง่ติดมาอยู่มันมากนะ ดังนี้จึงมาพูดให้โยมฟังให้เข้าใจ เช่นเรามานั่งตรงนี้ เราตั้งใจว่าจะมาสงบนะมาสอนแจ็คว่าทำความสงบนะ แล้วก็ตั้งใจมันสงบไปนั่งให้มันสงบ นะ บางทีพอนั่งไปคลิปหนึ่งก็ เสียงเครื่องบินมันฮือ เสียงรถมันฮือมาก็ ไม่สบายใจแล้ว ไม่สงบนะ นึกว่าเสียงเครื่องบินมากวนเรา นึกว่าเสียงรถมากวนเรา นึกว่าเพื่อนทั้งหลายนี่มากวนเรา ก็เลยไปนั่งทะเลาะกับอารมณ์อยู่นั่นแหละไปนั่งทะเลาะกับเสียงคน ไปนั่งทะเลาะกับเสียงรถไปนั่งทะเลาะกับเสียงเครื่องบิน เพราะเราต้องการสงบเสียงเครื่องบินมันดังเสียงรถมันดัง ก็นึกว่า เสียงเครื่องบินเป็นอันตราย เสียงรถเป็นอันตรายก็เลยไปทะเลาะกับเสียงเครื่องบินอยู่นั่นแหละ ไปทะเลาะกับรถอยู่นั่นแหละ หารู้ไหมว่า เราไปกวนเขา ไม่ใช่เขามากวนเรา นี่ ตรงกันข้ามเลยนึกว่าเขามากวนเราไอ้ความเป็นจริงเรามันไปกวนเขา ถ้าเรารู้จักว่าไอ้รถมันก็เป็นประโยชน์เหมือนกันถ้าให้มันเป็นรถ อย่าไปยึดหมายมันเครื่องบินก็เป็นประโยชน์ของมันถ้าเรารู้จักมันมันก็ไม่กวนเรา นะ ที่เรามานี่เราเดินมาหรือนั่งรถมาหรือเปล่านี่มาที่นี่ รถมีเสียงไหม นี่เราเดินมาที่นี่ นี่ นั่งมันมาถึงนี่ทำไมไป ให้โทษมันว่าเสียงรถมันกวนเรา ถ้ารถไม่มีเสียงมันจะนำเรามาถึงนี่หรือเปล่าก็ไม่รู้ เราคิดอย่างนี้ปัญหาก็หมดใช่ไหมล่ะ นี่เราเลยเรียกว่าเราเป็นเรารถเป็นรถวางในคนละที่ละทางมันก็สบายเลยนะเนี่ย อันนี้เราก็เพราะเราที่ไปไม่รู้จักว่าอะไรมันเป็นอะไร มันถึงเป็นอยู่อย่างนี้ เป็นอย่างนั้นไหม อย่างนั้นให้พวกคุณเข้าใจอย่างนั้น พวกเราทุกคนเดี๋ยวนี้ คือไม่รู้จักอะไรมันเป็นอะไรมันก็วุ่นไปหมดทั้งนั้นเนี่ย นั่งกรรมฐานก็เหมือนนั่งกองไฟมันร้อน มันร้อนมันไฟมันร้อน คือไม่รู้จักอะไรต่ออะไรนั่นเอง เสียงมากระทบหูก็ปล่อยให้มันคืนไปบ้านมันซะ จมูกกลิ่นมากระทบจมูกก็ปล่อยมันไปตามเรื่องมันซะ รสที่มากระทบลิ้นก็ปล่อยให้มันซะ อะไรที่มากระทบร่างกายโผฏฐัพพะนั่นก็ปล่อยให้มันไปเสีย อารมณ์ที่มันเกิดกับใจนั้นก็ปล่อยให้มันไปเสียมันก็หมดเท่านั้นแหละ แล้วก็เป็นอิสระเท่านั้นแหละ นี่มันยากเพราะเราคิดผิด มันลำบากเพราะเราคิดผิด เราไปกวนเขาเข้าใจว่าเขามากวนเรา